สวัสดีค่ะ KruJaa Channel ตอนนี้เราอยู่กันที่ Wat Luang Pho Sothon ค่ะ เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัด Chachoengsao ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาไหว้หลวงพ่อโสธรที่ศักดิ์สิทธิ์กันค่ะ ไปกันเลย
วัดโสธรวรารามวรวิหาร ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกง ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง จังหวัด Chachoengsao เดิมชื่อว่าวัดหงษ์ สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
ตรงนี้เป็นจุดติดต่อละครรำถวายหลวงพ่อโสธรนะคะ ถ้าเป็นชุดเล็ก 4 คน 300 บาท ชุดกลาง 6 คน 450 บาท ชุดใหญ่ 8 คน 600 บาทค่ะ อันนี้เป็นจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนชุดละ 20 บาท วันนี้พาครอบครัวมาไหว้หลวงพ่อโสธรค่ะ อันนี้คุณแม่ค่ะ <laughs> อันนี้น้องชาย อันนี้น้องสาว อันนี้หลานค่ะ วันนี้เรามาเป็นครอบครัวค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้หลวงพ่อโสธรกันค่ะ ตรงนี้เป็นจุดไหว้หลวงพ่อโสธรนะคะ ตอนนี้เราไม่ต้องจุดธูปค่ะ ใช้บูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็กล่าวบทสวดได้เลยค่ะ แล้วก็นั่งอธิษฐานตรงนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะนำไข่ต้มมาถวายหลวงพ่อโสธร และเมื่อสำเร็จแล้วก็จะนำไข่ต้มมาถวายเพื่อแก้บน
วัดโสธรวรารามวรวิหาร เป็นวัดที่มีผู้คนมาอธิษฐานขอพรกันเป็นจำนวนมาก หลวงพ่อพุทธโสธร พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง เป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปางสมาธิ
คุณแม่กับคุณพ่อกำลังซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อ สาธุค่ะ ตอนนี้คุณแม่กำลังเขียนชื่อที่อยู่เพื่อนำเงินถวายซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อโสธรค่ะ สาธุ ที่ดินถวายหลวงพ่อแล้วนะคะ ได้รับโฉนดด้วย ตอนนี้เราได้ใบโฉนดอนุโมทนาบุญซื้อที่ดินและถวายหลวงพ่อแล้วค่ะ ขอพรอะไรไว้
ขอสุขภาพแข็งแรง
ถ้าสำเร็จก็เอาไข่มาแก้บนนะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะกลับมาไหว้พร้อมกับไข่มาแก้บนหลวงพ่อกันค่ะ สาธุ มาขอพรหลวงพ่อก็นำไข่มา 99 ฟอง แล้วก็แกะ 1 ฟองด้านบนเพื่อถวายหลวงพ่อโสธรแบบนี้นะคะ โอ้ไข่เยอะมาก
ให้ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์จะมีผู้คนแวะเวียนกันมาหนาแน่นตลอดทั้งวัน
หลวงพ่อโสธรศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ ถ้าเกิดว่าเราสำเร็จในพรที่ขอแล้ว เราก็จะกลับมาพร้อมด้วยไข่ต้มตามที่สัจจวาจาที่ถวายกับหลวงพ่อไว้ ตอนนี้ก็มี ประชาชนนำไข่มาถวายหลวงพ่อกันเยอะเลยค่ะ ด้านในเพียบเลย ตรงนี้เป็นจุดจำหน่ายวัตถุมงคลของหลวงพ่อโสธรค่ะ แล้วก็ถวายสังฆทานด้านใน ตรงนี้ทำใหม่หมดเลยค่ะ นี่ค่ะไปดูเหรียญหลวงพ่อโสธร โอ้ อันนี้เหรียญหลวงพ่อโสธรรุ่นสร้างพระอุโบสถปี 2544 ค่ะ เท่าไหร่คะ
องค์ละ100จ้ะ
องค์ละ 100 บาท
องค์นี้ก็ข้างหลังก็จะเป็นรูปโบสถ์แบบนี้ ถ้าเป็นพิมพ์อื่นก็จะเป็นรูปยันแบบนี้
อ๋อ อ๋อ นี่รูปยันต์ นี่รูปโบสถ์
ใช่อันนี้ก็จะเป็นรูปยันเหมือนกัน
อ๋อ
มันก็จะมีตำหนินิดนึง
สวยมาก สวยมาก นี่รูปองค์บูชาหลวงพ่อโสธร สามกษัตริย์ 10,000 บาท อันนี้ 12 นิ้ว 15,000 บาท สวยมาก มะม่วง ข้าวเกรียบปากหม้อนี่ไง โอ้ตรงนี้เป็นจุดขายของเยอะๆ
ต่อไปเราจะไปวัดที่สอง Wat Phra That Wayo ขอพรหลวงพ่อปลดหนี้ อันซีน เมือง Chachoengsao จากวัดที่เงียบสงบและแทบจะไม่มีใครรู้จัก แต่วันนี้กลายมาเป็นวัดดัง และเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งหนึ่ง
โอ้ตอนนี้
ของจังหวัด Chachoengsao
คนเยอะมากๆเลยค่ะ ที่ Wat Phra That Wayo หรือหลวงพ่อปลดหนี้ ตอนนี้กำลังดังมากๆค่ะ
มีความสูงประมาณ 39 เมตร เจดีย์มีความแตกต่างจากเจดีย์ทั่วไปคือ เป็นเจดีย์ทรงระฆัง เรียงซ้อนทับกันดูสูงตระหง่าน และลงสีขั้นเป็นแถบ 3 ชั้น ได้แก่สีทอง สีน้ำเงิน และสีขาว มีขนาดเล็กลดหลั่นกันไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Wat Phra That Wayo ค่ะ หรือวัดหลวงพ่อปลดหนี้ค่ะ วันนี้เรามาสักการะหลวงพ่อปลดหนี้ค่ะ แล้วก็จะมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายใน Wat Phra That Wayo หรือวัดห้วยน้ำสาวกันค่ะ ตอนนี้ประชาชนหลั่งไหลกันมาเยอะมากๆเลยค่ะ แถวยาวมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ แม่พอไปไหว้หลวงพ่อปลดหนี้ยัง
ไหว้ละไหว้ละ
ไหว้ยัง
ไหว้ละ
โอเค
เดี๋ยวจะเดินออกไปข้างนอก
มีตรงไปไหว้พญานาคด้วย อันนี้ พระพุทธเจ้า5พระองค์ค่ะ ทำบุญบูชาชุดละ20 บาทค่ะ ไปไหว้พระพุทธเจ้า5พระองค์
ส่วนภายในองค์เจดีย์เป็นโถงขนาดใหญ่เน้นสีเหลืองทองอร่าม ประดับด้วยลวดลาย Thai สวยงาม ตรงกลางมีเสาแกนกลางเจดีย์และเสารับคานลายล้อมอีก 8 ต้น เสาแต่ละต้นตกแต่งด้วยลวดลายแกะสลักดูอ่อนช้อย เสาแกนกลางประดิษฐานพระพุทธรูปปางยืน 5 องค์
ขอนำเหรียญบาทนี้ตั้งอธิษฐานขอให้ตั้งได้เพื่อตั้งหลักตั้งชีวิตได้นะเจ้าค่ะ นี่ตอนนี้เราตั้งเหรียญได้แล้วนะคะเหมือนกับเราตั้งหลักตั้งใช้ตั้งชีวิตได้นะคะ สาธุ ทำบุญดอกไม้บูชาหลวงพ่อใหญ่กันค่ะ
หลวงพ่อใหญ่ประทานพร พระพุทธรูปองค์ใหญ่ สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2535 ถึง 2537 องค์พระหน้าตักกว้าง 20 เมตร และมีความสูง 29 เมตร
อันนี้หลวงพ่อใหญ่กำลังบูรณะอยู่ เราไปจุดธูปก่อนค่ะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญญ โยนไปไม่รู้มัน <laughs> ไปอยู่ตรงไหนมองไม่เห็นเลย <laughs> ให้ถึง
เขาขึ้นแล้วไง ขึ้นยัง
มีไม่ครบ เอามาเอาใส่ให้เต็มเต็มไป 8 4 8 6 4 ตรงนี้คือบริเวณอนุสาวรีย์สมเด็จพ่อแสนคำฟ้าค่ะ เป็นผู้สร้างเมืองวายโยนครเมืองในอดีตกาลค่ะ ตอนนี้มีอนุสาวรีย์ของท่านให้ชนรุ่นหลังได้ทราบประวัติแล้วก็ให้ได้ชมบารมีณสถานที่แห่งนี้ค่ะ ตรงนี้ทางไปไหว้ศาลพญานาคาค่ะ ไปกันเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ศาลปู่นาคา ท้าวพญาชมพูนาคราชด้านหลังวัด พญานาคราชผู้ปกปักรักษาพระธาตุวาโย ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ โปรดกดไลค์และกด Subscribe ด้วยค่ะ ฉันรักคุณที่ดูจนจบ ขอบคุณค่ะ